สวัสดีนะคะพบกับช่องกกอกสเตชันค่ะ หน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ มีน้องอำเภอโพนทอง ทีมงานทำพานพุ่มนะคะ มาขนของ เอา สภาพยังดีอยู่เลยเนาะล่ะเนาะ สภาพดีมากเลยบ่มีอีหยังสุดเลย มื้อเช้าหมู่บ้านพี่กระท่วงอยู่
ล้มก็บ่เอาไปที่ครับ
จ้ายังแม่นดียังบ่ มื้อแลงมาบ่
ครับ
ค่ำๆค่อยสิมาบ่
น่าจะมาไปเพราะผู้เฮ็ดนี่ ฉีดวัคซีนแล้วก็ แห้งค่อยพักพักไป
อ๋อผู้เฮ็ดฉีดวัคซีน
เพราะเฮ็ดแต่ละเที่ยต้องอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลย
คันเนื้อคันโตอยู่ว่าติ อันการเตรียมตองนี่เป็นอาทิตย์เลยบ่
ครับ ครับ เดี๋ยวผ่านแล้วก็จะไป
เอ้าน้องนิกกี้มา พี่น้องเราชาวอำเภอโพนทองนะคะ ที่ทีมงานทำบาสีนะคะทำพุ่มบูชานะคะ พานบูชามาเอาของนะคะ มาเอาวัสดุ ที่แห้งแล้วนะคะบ่ล่มบ่หยังเลยเดี๋ยวมันดียังวะ เพื่อไปเตรียมทำมาใหม่นะคะ แต่ว่าเย็นนี้ค่ำนี้อาจจะไม่ได้มาเนาะเพราะว่า ไปฉีดวัคซีนกันอยู่นะคะ อาการมันยังไม่ค่อยดี แล้วก็การเตรียมใบตองเตรียมวัสดุนะคะ อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน คิดว่ารอบหน้าก็สิได้เห็นอยู่ดอกเนาะ มารอบบางหันกับฝนตกห่ำ โอ้ยสิได้สิยกอันน้อยๆซอย เมื่อระบาอันไง
กินจัดเป็น
ขึ้นไปจัดซอยเพิ่นก็ได้ตัวเวียด มาผู้เดียวบ่ค่ะ มาคนเดียวนะคะ เอาใหญ่ใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวอันหน่อยค่อยแทรกข้างบนมาพี่ออดมา แทรกเข้าไป ฝนก็ตกนะคะ ขณะยกนี่เขาฝนตก ตอนใหญ่เข้าไปก่อนเนาะ ดียังว่าบ่เป็นหยังเลย สภาพปกติมีแต่แห้งซื่อ มีแต่เหี่ยวซื่อ หมากับบ่คาบ
แต่ดอกพุดตังเลยมันวนตึกดอก
เออหมากับบ่คาบงวดนี่หมามันชินแล้ว
หมามันชินแล้ว
จ้าตะกี้หมายังคาบซุ่มพุมน้อยๆอยู่เด้ ซุ่มพานน้อยๆนี่ หมายังเพิ่ง อันพวกพี่ดึงดอกไม้แกะดอกไม้ออกจากพวงมาลัยแหมริบบิ้นแหม
ครับ
ที่มันมีดอกอันนี้สิเอาบ่ นี่จะเอาให้ ดอกรักอ่ะบ่เอาติ มีหลายอยู่ติ
มีหลายอยู่
เฮ็ดจังไดบัดนี้อันเนี้ย ฮ้านนี่เอาไปนำบ่
ผมน่าจะหาเก็บไว้ทั้งทางมุมใดมุมหนึ่งนี่ล่ะ
เอาไว้หม้องที่ปลอดภัยที่บ่เปียกฝนบ่
อันนี้คือ
พวกไปหลังอันนั้นบ่
อันนี้หาหมองไว้มุมใดมุมหนึ่ง
ไปหวังหรือไปเทิง ถามซอยกันกับพี่ออด อันนี้ก็แม่นบ่เหรอนี่ผ้าเขียวนี่
สิหาไม่ใส่
ผ้าเขียวใส่
ของท้องบ่
ผ้าเขียว จักว่าผ้าเขียวนี่บ่
มุมแม่นขายอยู่พี่ล่ะครับขายอยู่พี่
พี่
อันผ้าขาวนั่นเหรอคะ
ค่ะ เวทีผ้าขาวของเพิ่นปูหั่น
ผ้าขาวกับเพื่อนนั่นแหละค่ะฝนมันตก
ขาขาวนี่บ่ได้ใส่บ่ได้จักเที่ยดอกครับ <laughs> ใส่เที่ยเดียวเท่านั้นครับ
เทื่อเดียวจ้ะ มายามใดเทื่อเดียวยามนั้นเนาะ
มันเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
ตอนนี้มันจะตั้งขาขึ้นพอดีมัน เป็นตาสูงโพด
เออ
ต้องไว้นี่แหละตรงเนี้ย
ค่ะ
สิบ่เคียงเพิ่นบ่ บ่
ทำว่ายันบ่บวมน้ำอ่ะ
อ๋อ ตอนแรกว่าสิตั้งขาอันโต๊ะนี่ขึ้นบ่
ก็เดี๋ยวผมจะเอา
เออญาติบวมน้ำนี่ละ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะตอนนี้
บ่ยก
พี่น้องเราชาวอำเภอโพนทองนะคะทีมงานทำบายศรีนะคะ มาเอาวัสดุ
แล้ว
ที่แห้งแล้วไปทำเตรียมทำมาใหม่เนาะ
จะมาอีกรอบไหนคะจะมาอีกวันไหนคะ
ที่เฮ็ดมีแฮงก่อนครับ
เพิ่นมีแห้งก่อนว่าซั่น
มีแห้งก่อนบ่
ตอนนี้ไม่มีแห้งไปฉีดวัคซีนกันเป็นทีมเลยนะคะ
อ๋อ ไปฉีดวัคซีนกันนะคะ
คงจะเป็นอีกครึ่งอาทิตย์เนาะอีกครึ่งเดือนเนาะรอบหน้าเนาะ
แล้วมาไหว้รอบนี้เนี่ยโชคดีอยู่บ่คะ
โชคดีตลอดเพราะว่าเฮ็ดธุรกิจครับ
โชคดีตลอดอืม
อ๋อโชคดีตลอดเพราะว่าทำธุรกิจเนาะ
อืมอืม
อันทำธุรกิจอันผ่านบ่ายสีนี่บ่คะ
ว่าครับผมเฮ็ดพวกโรงงานพวกผลิตอาหารวัดนี่ครับ
อืม
อ๋อมาไหว้ทีไรก็ธุรกิจพุ่งขนาดบ่คะ
อืม
ครับไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ ก็ผ่านชุดใหญ่เนาะ เห็นมาทำละเห็นมาไหว้หลายรอบแล้วพานชุดใหญ่นี่
นอกจากที่จะไหว้ปู่ยศสุวรรณคากับปู่ปาริจิตแล้วมีไหว้ปู่อื่นบ่คะ หรือว่าไหว้เรื่อยๆปู่ไหว้มาเรื่อยๆแต่ใด
มาเรื่อยๆแต่ใด
เท่าใดไหว้เรื่อยๆปู่อื่นก็ไหว้เยอะ
มี ไหว้มีไปไหว้หลายหม่องบ่คะนี่
ไปก็อยู่บ้านนี่แหละครับ
อยู่แถวบ้าน
น้ำวัดกับงานเป็นงานของวัด
เอาสิใส่ผู้ซอยบ่นี่สิเอิ้นให้
เดี๋ยวผมจับมัน
อันนี้ก็ยกขึ้นนำเนาะ
เป็นเหล็กเด้ เอาไว้ถ้าไปนั่น สิเอิ้นผู้ชายให้น้องโจ้พี่ออด
เออเออเอิ้นเขาซอยเนี่ย
พี่ต่อ
มันก็หนักอยู่เด้ล่ะ
ไหวบ่
ก็จะไว้สิเนาะ
อันละมายกอันนี้ซอยเพิ่นแหน่
บ่ผมไว้หลังแม่สารพีนี่ได้บ่
เก็บ จ้าแม่นจ้าไปไว้ข้างหลังแม่สุรพีนั่น
ค่ะค่ะ
บ่มันบ่ได้
ล่ะค่ะ
เอา
หนักครับ
เอาบ่หนักปาดอันบักใหญ่ยกได้ผู้เดียวเก่งแท้วะป้าพี่นา
อ๋อยกได้บ่
ตามไป
นี่นะคะก็จะยกไปไว้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมาไหว้อีกเนาะ เดี๋ยวท่านก็จะมาไหว้อีกก็เลยเอาเก็บไว้ก่อนถ้าเอายกไปมันก็หนัก
อืม เอาที่บ่เปียกน้ำก็ได้ตัวทางนั้นเด้สิเป็นหยังบ่หรือจะคืนความขึ้นเทิงๆเพิ่นสิว่าบ่
เป็นกี่บ้าหมดแล้ว
เออนี่ความไม่นี่ก็ได้เนี่ยเอาหันเข้าไป หันอันนี้เข้าไปหลบแดดหลบฝนได้พอได้หลบฝน ค่ะ ว่าแต่หลบฝนได้ มันจะบ่บวมน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จะ
เอาไว้ข้างๆนี่มันเปียกบ่เปียกเนาะเปียกบ่
ผมเก่งว่าจะมาทุกเดือนทุกเดือน
อืม
เดือนครับจะเกียกกับว่ากันหูไม่ครับแฮงเฮ็ด
อืม ค่ะ
ว่าต้องเฮ็ดในวัดที่กินน่ะนะครับ
ค่ะ
อ๋อต้องทำไปวัด
ยับมาอีกก็ได้มาหลบฝนยับเข้ามาอีกค่ะเทื่อฝนสาด โอเค โอเคนะคะนี่น้องฝากไว้ก่อนนะคะ
เขาจะแห้งดี
เดี๋ยวทำพานมา ไหว้องค์ปู่อีกนะคะ เป็นวัสดุที่ใช้เป็นฐาน ของพานนะคะ
แต่แม่เรามักเฮ็ด
ของพานบูชา ถ้าแม่มาเฮ็ดว่าติเจ้าเป็นลูกเขยบ่
ครับ ผมเป็นลูกชายครับ
เป็นลูกชาย
ลูกชายอืม
ทำทั้งครอบครัวบอกค่ะ
ค่ะ
ครับมีแม่กับพี่สะใภ้ครับกับ
อ๋อ
ลูกกับหลาน
ค่ะ
อืมไป
มาเฮ็ดช่วยกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยามได้เฮ็ดเฮ็ดช่วยกันหมดเรือน
ครับผมอ้ายเลยครับ
ลูกอืม นี่นะคะ ช่างที่ประกอบพาน
ไม่ใช่อาชีพ
ค่ะ ไม่ใช่ทำเป็นอาชีพแต่
ครับ แต่ทำ
ทำได้ดีมาก
ไปเฮ็ดไปงานวัดน้ำจังหวัดที่เจ้า
ค่ะ
เฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดบายศรีเฮ็ดหยังเพิ่น
เวลาเขามาจ้างก็เฮ็ดบ่คะ
อืม
บ่ได้จ้างก็ทุนเจ้าของเองหมดครับ
อ๋อ
อ๋อทำให้เลยบ่
ลงทุน
ครับผมทุนผมก็10,000
คะ
อืมเป็นหมื่นมาน่ะนะ
เอาเฮ็ด ครับ
ป๊าด
คันต้นใหญ่อีหลีก็ทุนเนี่ยก็ดอกไม้ก็พวก ใบตองอิหยังแหน่บ่มีค่าแรงก็หมื่นกว่าบาทก็
ป๊า
สิครบ
ดอืม
มันมีห้าชั้นตัวนี้ขึ้นมาบางอย่างมันบ่มีห้าชั้นมีสามครับ
อืม มีแต่มีสามชั้นสองคู
มันรวมทั้งโฟมบ่คะหรือว่ารวม
รวมหมดครับ บ่รวมแต่ค่าแรงบ่รวมค่าน้ำมันบ่รวมกันเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่รวมแต่ค่าแรง
ครับ รวมพวกแม็กพวกดอกไม้
อืม
ดอกไม้
ใบตอง
ใบตอง
เห็นว่าหน่อยๆนี่ก็แพง
เป็นหมื่นเด้อบัดติ
โอ้บ่น้อยใบตองนี่ผมว่าแม่นเอาปิกอัพไปใส่เอาเด้ครับในตลาดนี่จะสั่งมาจาก ทางไหนลพบุรีบ่จะเอาขึ้นมาส่งทางเมืองทองครับ
บ่คะ
เอาอยู่ตลาดมาเลย
อืม
อืม
สั่งเพิ่นไว้
สั่งเขาเจ้าจะก็มาลงตลาดแล้วก็แล่นเข้าไปเอา
อืม
ใบตองน้ำหวานหาตรงไหนก็บ่พอ ตอนนั้นผมเอาใบเตยมาแฮ่งเบิดหมู่บ้าน
ใบเตยก็หายากติ
ใบเตยตัดมาเต็มรถอะครับได้อัน้
โอ
ได้ห้าชั้นเอ้ยเจ็ดชั้นนะครับ
เจ็ดชั้นรอบ
ใบเตยน่ะบ่
ครับ
เออ
ตัดมาเป็นยอดเต็มรถเลยครับ
มันใช้หลายตั่วเนาะ
มันน้อยมันน้อยแล้วค่อยมันรีด
อ้าวแล้ วเราเฮ็ดนี่มื้อหนึ่งแล้วบ่คะนี่
คันเฮ็ดอยู่สี่ห้าคนก็ประมาณ7 มื้อ
7 มื้อ
7 มื้อบ่แม่นว่าเฮ็ด8 ชั่วโมงเลยครับก็เฮ็ดแต่เช้าหาแต่ก็ฮอด6 ทุ่ม
อ๋อ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วพ่อแม่เลาก็เฮ็ดจั่งซั้นกับพวกพี่นางก็ได้
ค่ะ
อืม
นี่แหละครับวัคซีนนี่ล่ะไปฉีดแล้ว
ค่ะ นี่แหละว่าติขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันรอบหน้าเนาะ
ขอบคุณ